โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ จัดให้มีการซ้อมแผนอุบัติภัยสารเคมีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกำหนดสถานการณ์เป็นอุบัติภัยหมู่ระดับหนึ่งมีผู้บาดเจ็บ และสัมผัสสารเคมีจำนวน สิบ คน ประกอบด้วยการดูแลผู้ป่วยในภาวะอุบัติภัยสารเคมี และรู้จักการป้องกันอันตรายจากการปนเปื้อนสารเคมีรวมถึงขั้นตอนในการซ้อมการล้างตัวผู้บาดเจ็บที่มีการปนเปื้อนอย่างเหมาะสม เพื่อสร้างความพร้อมในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ได้รับสารเคมีปนเปื้อน ภายในโรงพยาบาล ให้แก่บุคลากรที่เกี่ยวอยู่ข้องได้ปฏิบัติตามแผนอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องฉุกเฉินชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระบารมีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
วริศรา ทินนา รายงาน